สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้ก็มาแปลงผักอีกแล้วนะคะ ผักปีนี้ก็ เพิ่งเริ่มปลูกนะคะ มันก็จะมีแต่ผักสลัดผักอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็แมลงลงเยอะมากเลย วันนี้มีน้องสาวสุดสวยมาช่วยรดน้ำมามาช่วยรดน้ำ ต้นมะเขือเทศปลูกไว้หน่อย แต่เอามุ้งกางคลุมไว้เพราะว่า ลมมันแรงเพิ่งเพิ่งลงมาลมไง ธรรมดามันแมลงมันไม่ชอบมะเขือเทศหรอกไม่ต้องกางก็ได้ไง แต่ที่กางนะเพราะว่า กันลมพัด มันกำลังมันยังเริ่มปลูกอยู่นะ วันนี้ไปทำอะไรเธอ ไปบ้านแม่ย่าปะ
บ้านนั่นแหละ แล้วก็เมื่อกี้ไปตลาดมา
เป็นไงร้านอาหารขายดีไหม
เงียบมาก
เออ วันเสาร์วันเสาร์ก็เงียบเหรอ
Bank Holiday อะไรเนี่ยเงียบมากเลย แล้วก็เมื่อวานมีฟุตบอล
อ๋อ อ๋อ
ฟุตบอล
คนไป holiday ไปเที่ยวกันละมั้ง ต้น foxglove มันไม่ค่อยงามมากสะระแหน่ชายหนุ่ยมาเด็ดยอดไปเนี่ยสงสัยจะให้ยอดมัน เดี๋ยวเก็บผักสลัดไปหน่อย อร่อยอร่อย เก็บไปหน่อยเพราะพี่เก็บมาถุงเลยเดี๋ยวพี่เก็บให้ เนี่ย ตักตักมาลดช่วยหน่อยหน่อยเนี่ยมันมาบางทีมันไม่มา คิดว่าออกกำลังกายอะไรกันโยคะ อย่างเงี้ยต้น ต้นสตรอเบอรี่ ของหน่วยมันก็แค่สองรอบมันก็หมดละ โอ้เชอร์รี่เปล่าวะเนี่ย น้องเชอร์รี่พี่ออกกี่เม็ดเนี่ย <laughs> เชอร์รี่ ไม่ได้ดูแล ข้างสวนเขาก็มา รดน้ำกัน
ขยันกันเนาะ
อาทิตย์เดือนนี้มี bank holiday เยอะ หลายวัน แพนไปไหนกันนะแฟน แพนไปไหนกันป่ะเธอ เออไปเที่ยวเมื่อไหร่น่ะ
เดือนสิงหา
อ๋อ โชว์ยังกระเป๋าอ่ะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
อันนี้ผักอันนี้หวานดี แต่นี้ปลูกว่าเพาะพันธุ์มันเลยถี่หน่อย เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บมีมันฝรั่ง นะคะ ก็มีแปลงมันฝรั่งนะคะ อาร์เตอร์โชกนะคะ ดอกอาร์เตอร์โชก คนอิตาลีเขาเอาไปทำอาหารเนี่ย ดอกมันกำลังตูม เขาก็กินขนาดนี้แล้วมันเอาไปต้มมาเป็นไง อาร์เตอร์โชก แปลงผักกลาง
เอารถตรงไหน
เนี่ยยาวมันอืม
ผักสลัดนี่ใช่ไหม โอ้ใช้ได้เลยเนี่ยใช่ไหม
นั้นมันแก่แล้วล่ะ
เหมือนไปยกน้ำหนักเลย
อันนั้นไม่ต้องไปรดเยอะหรอกเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ จะต้องถอนทิ้งเลยถ้าเจอหน่อยมันก็จะบอกให้มันถอนทิ้งแล้วเอาผักลงใหม่ เอามาลงตรงเนี้ยมาลดตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยเรากินได้ วันนี้มันไปไหนมันเงียบๆหรือหน่อยไม่เห็นมันมาพี่เม็ดเสร็จไปถามมันก็ไม่เห็นตอบ เป็นไงมั่งเหตุการณ์ร้านอาหารที่ทำงานเธอ
มีอยู่ แต่เมื่อวานนี้เงียบมากมี เงียบจริงๆแบบวันเสาร์ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อนอะ สองโต๊ะอะ
หรือว่าคนกลัวโรคไอ้เนี่ยน่ะ
ไม่กลัวหรอก
โรคลิงอ่ะโรคไอ้ อะไร monkeypox ก็ป่ะ
ไม่เห็นมีข่าว
monkeypox โรคใหม่ โอ้พี่มีเชอร์รี่หลายเม็ดเหมือนกันนี่ อ่า เชอร์รี่ ซ่อนๆใบปีนี้มีหลายเม็ดเลย มันเพิ่ง โอ้อันนี้มีสี่ห้าเม็ดโอ้ยนี่มีว่าปีนี้มีหลายเม็ดอยู่ เดี๋ยวรดน้ำหน่อย ปลูกเชอร์รี่ไว้สามสี่ต้นสามสองต้นสามต้นอะไรมันตายไปต้น
แกะ
ฮะ
แกะไม่เป็น
เอาไม้แก่หรือเอาไม้กิน
เอามาให้กินด้วยเอามาให้แกะด้วย เพราะว่าไปซื้อตอนไปซื้อแอนบอกว่าเธอไปกินการ์เด้นนะ หนูก็เลยเออโทรหาพี่อ้อมดีกว่าพี่อ้อมอยู่สวนพอดีเลยเหมาะเลย
มีมีดมาวะ
เอามา
เออเดี๋ยวมาวิธีปอกทุเรียนว่าวันนี้น้องสาวซื้อทุเรียน
เพราะหนูแกะไม่เป็น
ทุเรียนมาจากร้านจีนเลยเหรอ
นั่นแหละ
ไหนไปเอามาโชว์หน่อยดิอย่าเพิ่งลดงั้นน่ะ ดูทุเรียนก่อน
มันไล่หนูไปกินการ์เด้นเลยมันบอก
เพราะว่าเขาเหม็น
เออเห็น เออเออ
ไปเปิดไปไปไป
ไม่ได้
น้องเบียร์ทุเรียนมาให้ป้าลาบปากแล้ว กำลังดูคลิปที่เมืองไทยได้เห็นเขากินทุเรียนกัน
อยากกินพอดีไหม
อยากกินพอดี โอ้ซื้อมาลูกใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอน่ะ
อันนี้แบ่งมาให้ผักชี
โอ้ ลูกนี้มันต้องไม่ยี่สิบขึ้นไปแล้วล่ะยี่สิบปอนด์ขึ้นป่ะ
นี่เลยเหมาะเจาะเลยเรา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพอตรงนี้
แกะ
ตรงนู้น
แกะกลางสวน แอนมันไล่หนูมากินการ์เด้น
กี่ปอนด์กี่ปอนด์ลุ้นก่อนว่ากี่กี่พัน โอ้ยลูกอย่างใหญ่
<laughs>
โอ้
แกะไม่เป็นหรอก
โอ้ยลูกอย่างใหญ่
น้ำแหลมแหลม
เออ อะไรต้อง ยี่สิบเอ็ด
สี่สิบแปดนี่นี่นี่
สี่สิบแปดอันบนแล้ว
เออ
ห้าสิบปอนด์โอ้ยตายแล้วมันจะประมาณกี่พันนะ
นานๆกินเดียว แต่มันสวยนะ
ประประมาณกี่พันบาทเนี่ย
สวยไหม
โอ้ย ลูกนี้มันแต่ภูมันสวยนะ
สวยไหม เลือกไม่เป็นเหรอ
อืม
มีกระโตะ
โอ้ยมันก็ห้าสิบห้าสิบบาทนั่นแหละ ห้าสิบปอนด์นั่นแหละไม่ใช่ห้าสิบบาทสี่สิบแปด นี่นะคะ ทุเรียน
เอามาสองอันไม่รู้
ลาบปาก
<laughs> เก็บไว้
ลาบปากลาบปาก
กินดีไหมโอ้โหกลิ่นแบบแรงมาก
อื ม ปากก็ ปากก็ลามปากแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้กินทุเรียนจากเมืองไทยแล้วนะคะ ลูกหนึ่งก็ประมาณสองสามพันเลยมั้งเนี่ยลูกนี้ สองพันกว่า จัดไป
นานๆที
ลาบปาก ธรรมดากินของแช่แข็ง วันนี้ได้กินสด Happy Ending นะคะ แค่นี้ bye bye นะคะ